ได้มายืนมาเยือนที่เมืองเหนือช่างงามเหลือเนื้อคำที่เล่าขานได้มาพบเจอเธอที่ริมน่านเหมือนสายทานแห่งรักพัดพามาเธอพาฉันท่องไปในความฝันเธอพาฉันเที่ยวเมืองที่งามตาทำให้ฉันรักเธอและรู้ว่าไม่ขอลาจากเมืองน่านแห่งนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐทุกท่านดิฉันนางสาวกฤติยาขัตติยะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งวันนี้ได้รับมอบหมายเป็นพิธีกรพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งดำเนินโครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับโรงเรียนต้นแบบจำนวนสองโรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรอำเภอเมืองน่านและโรงเรียนบ้านวังยาวอำเภอบ้านหลวงซึ่งการดำเนินการขับเคลื่อนตามโครงการดังกล่าวของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งมีนโยบายและแนวทางเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เชิญท่านพบกับท่านสมเร็จอุดแดงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งและหลังจากนั้นเชิญติดตามรับชมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวังยาวตอนสนามเด็กเล่นสร้างปัญญารักป่าน่านอย่างยั่งยืนซึ่งจะเป็นการประยุกต์ใช้สนามเด็กเล่นกับการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อสร้างจิตอนุรักษ์ป่าน่านด้วยปัญญาเชิญรับชมค่ะ
จากห้องเรียนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่ป่า ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักป่าน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตอน สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา รักป่ายั่งยืน โรงเรียนบ้านวังยาว อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสุภชัยชุ่มใจนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่งครับซึ่งโรงเรียนบ้านวังยาวอยู่ในอำเภอบ้านหลวงนะครับ ในอำเภอบ้านหลวงเราก็มีโรงเรียนนำร่องที่ร่วมมือกันนะครับ ทำหลักสูตรรักป่าน่านโดยใช้ กุศโลบายของท้องถิ่นชุมชนนะครับในการบวชป่า เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ครับ
อาตมาภาพพระครูปลัดเพชรอธิปัญโยผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมานุสรณ์วัดฟ้าสวรรค์ในส่วนนี้อาตมาภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับทุนพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงงานทรงพระราชกรณียกิจ ในพื้นที่จังหวัดน่าน ทุกๆปีก็ได้เห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติต้นไม้ภูเขาลำธารของจังหวัดน่านจะทำยังไงเพื่อตอบแทนในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้ให้ทุนพระราชทานก็คิดกุศโลบายในการพิธีบวชป่าขึ้นมาโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านวังยาวในส่วนของภาคปฏิบัติก็มาลงพื้นที่ในเขตวัดฟ้าสวรรค์หรือตำบลบ้านฟ้า เราทำพิธีสืบชะตาเรียบร้อยประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับผ้าเหลืองจากพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอพระครูพิทักษ์เจติยานันท์ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ในทุกๆปีเราได้รับผ้าเหลืองจากพระคุณท่านแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าจากผ้าเหลืองที่เราได้ก็ไปบวชป่าในป่าชุมชนของวัดฟ้าสวรรค์ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา การบวชต้นไม้ก็เฉกเช่นเดียวกันถ้าเราเอาผ้าเหลืองมาบวชในต้นไม้กับต้นไม้ก็ดีความสักการะบูชาของชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าเมื่อต้นไม้ที่ผูกผ้าเหลืองแล้วถือว่าได้เป็นการบวชต้นไม้แล้วจะทำให้ชาวบ้านเกิดความเกรงกลัวเกิดความละอายต่อบาปเมื่อต้นไม้ถูกบวชแล้วก็ไม่ควรจะตัดเพราะว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดถึงเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาต้นไม้นั้นๆอยู่
ครับสำหรับสนามเด็กเล่น บี บี แอล นะครับก็เป็นสนามเด็กเล่นตามรอยพยุคลบาทนะครับที่โรงเรียนบ้านวังยาวได้รับจัดสรรงบประมาณและที่สำคัญเราได้รับความอนุเคราะห์ร่วมมือจากทางบ้านวัดโรงเรียนนะครับในการสนับสนุนไม้เก่านะครับที่เป็นของชุมชนที่เป็นเหลือใช้แล้วจากทางหมู่บ้านเมื่อเราได้ไม้มาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้แรงใช้แรงงานจากทางผู้ปกครองนะครับโดย มาสนับสนุนในการสร้างสนามเด็กเล่นวันละสิบคนนะครับก็ใช้เวลาในการสร้างสนามเด็กเล่นทั้งหมดประมาณหกสิบวันครับซึ่งสนามเด็กเล่นตัวนี้เป็นสนามเด็กเล่นที่ส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาการของเด็กปฐมวัยเป็นหลักนะครับในด้านของร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเรียนปนเล่นนะครับหรือเล่นปนเรียน โดยกิจกรรมที่เด็กได้เรียนรู้นะครับจะเป็นการเล่น เพื่อไปพัฒนาในส่วนของด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านสังคมและสติปัญญาของเด็กเด็กก็จะเรียนรู้ผ่านการเล่น แล้วก็ซึมซับไปในตัวนะครับสำหรับสนามเด็กเล่นตรงนี้รายวิชาที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับในมุมมองผมว่าขึ้นอยู่กับ ครูผู้สอนที่จะสามารถดีไซน์กิจกรรมให้กับเด็กได้เรียนคิดว่าได้ครบเกือบทั้งแปดสาระการเรียนรู้อย่างเช่นในสาระการเรียนรู้ของประวัติศาสตร์หรือว่าภูมิศาสตร์ต่างๆนะครับเราก็ใช้กิจกรรมตรงพื้นที่ทรายนะครับเป็นการบอกเล่านะครับอย่างเช่นว่าอำเภอบ้านหลวงของเรานะครับเราก็จะไปจำลองสถานการณ์ลงในพื้นทรายนะครับว่าที่ว่าการอำเภออยู่ตรงไหนสถานีตำรวจอยู่ตรงไหนนะครับมีแม่น้ำสวดมีพระธาตุเมล็ดข้าวอยู่ตรงไหนนะครับเด็กก็จะเล่นกันโดยการปั้นดินทรายนะครับแล้วก็รายวิชาคณิตศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าสนามเด็กเล่นเรามีในเรื่องของมุมนะครับมีในเรื่องของการคาดคะเนนะครับมีการ ประมาณทรายนะครับหรือว่าการบวกลบคูณหารเราสามารถใช้สนามเด็กเล่นของเรานะครับในการเรียนรู้ได้ สำหรับวิทยาศาสตร์เราก็ให้เด็กเรียนรู้ในเรื่องของต้นไม้ ในเรื่องของอายุต้นไม้ ว่าอายุต้นไม้นี้ประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เด็กก็จะเดา นะครับคาดเดาว่าจากดูจากต้นไม้ว่าต้นนี้ต้นโตก็อายุน่าจะมากนะครับแต่ในวิทยาศาสตร์นะครับเราสามารถเรียนรู้ในเรื่องของวงปีของต้นไม้นะครับเราก็จะสามารถประมาณการได้ใกล้เคียงนะครับกับอายุต้นไม้จริง ครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่โรงเรียนได้พยายามปลูกฝังนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบวชป่านะครับแล้วก็กิจกรรมที่ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราพยายามปลูกฝังให้กับเด็กๆเราพยายามสร้างจิตใต้สำนึกนะครับในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เพื่อเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมรายการ เราได้รับชมไปแล้วนะคะว่าจากความเชื่อวัฒนธรรมไปสู่ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าทำให้ป่าเนี่ยได้เกิดการใช้ประโยชน์จากป่า จากป่าไปสู่ในเรื่องของสนามเด็กเล่น จากสนามเด็กเล่นไปสู่เรื่องของการบูรณาการในวิชาต่างๆ เช่นภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของ คณิตศาสตร์นะคะเรายังมีอีกหลายๆตอนค่ะที่เป็นศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นตอนอะไรนั้นจะตอนนี้จะไปสู่ในเรื่องของเมืองแล้วค่ะ เราจะดูว่าในเมืองเขาจะมีการรักป่าอย่างไร ก็ขอเชิญติดตามในตอนต่อไปนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะกลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันอยู่ที่นั่นคิดถึงภาพวันวานวันที่ฉันได้พบกับเธอ กลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันเฝ้าแต่เพ้อคิดถึงเพียงแต่เธอฝากหัวใจไว้นาน คิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน